หอมไหมจ๊ะ
หืม หอม
สวยๆแบบนี้นี่ น่าจะได้ราคาดี
อืมค่ะ
พี่คนสวยจ้าพี่คนสวยพี่คนสวยจ้าพี่คนสวยสนใจซื้อสบู่สักก้อนไหมจ๊ะหอมมากเลยนะจ๊ะพี่ อ๋อเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สนใจซื้อสบู่สักก้อนไหมจ๊ะฉันทำเองกับมือเลยนะจ๊ะเป็นสบู่ handmade หอมมาก
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
พี่คนสวยสนใจซื้อสบู่ไหมคะสบู่เนี่ยเป็นสบู่ handmade นะคะใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติพี่คนสวยสนใจซื้อสักก้อนไหมจ๊ะ
แล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าสบู่นี่มีอย.
เอาอย่างนี้จ้ะพี่คนสวยเอาไปลองดมก่อนได้นะจ๊ะหอมมากจริงๆจ้ะหอมไม่หอมไงพี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีก็ได้จ้ะ
อืมก็ได้
หอมไหมจ๊ะ
หืม หอม
สวยๆแบบนี้นี่ น่าจะได้ราคาดี ไอ้เชี่ย สวยแล้วกู สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยนะคะ
พอดีว่าฉัน รีบออกจากบ้านไปหน่อยอะค่ะก็เลยไม่ได้เอาใบขับขี่มาด้วย
ผู้กองคะ
คุณ ทำไมขับรถเร็วขนาดนี้
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณตำรวจพอดีว่า แม่ฉันไม่สบายอะค่ะฉันก็เลยต้องกลับบ้านไปป้อนข้าวป้อนยาให้แม่ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณตำรวจที่ฉันขับรถเร็ว
คุณรู้ไหม คุณขับรถเร็วขนาดเนี้ยมันผิดกฎหมายนะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ ฉันว่า คุณลงรถมาก่อนดีกว่า ฉันขอคุยด้วยหน่อย ลงมาค่ะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
ฉันต้องขอโทษจริงๆเลยนะคะคุณตำรวจที่ฉันขับรถเร็ว พอดีว่าฉันต้องรีบกลับบ้านจริงๆนะคะ
แล้วนี่ คุณทำอาชีพอะไรเหรอคะ
เซลล์ค่ะฉันเป็นเซลล์
เซลล์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นฉันขอค้นตัวหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะฉันบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
อีฟ
ค่ะ นี่ค่ะผู้กอง
นี่อะไรเหรอคะ
สบู่ไงคะคุณตำรวจสบู่ค่ะ
สบู่งั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะสบู่ คุณตำรวจคะมันเป็นของสามีฉันนะคะคุณตำรวจแก่แบบนี้สามีฉันว่าตายพอดีเลยค่ะ
งั้นฉันขอค้นรถคุณหน่อยนะคะ ไป
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจ ฉันว่าไม่ต้องเปิดดูก็ได้หรอกนะคะในนี้มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ ฉันยอมรับก็ได้ค่ะว่าฉันขับรถเร็วฉันต้องขอโทษคุณตำรวจจริงๆนะคะคุณตำรวจปล่อยฉันไปเถอะนะคะ
โอเค ครั้งนี้เนี่ยฉันจะปล่อยคุณไป แต่ถ้ามีครั้งต่อไป คุณต้องระวังให้มากกว่านี้นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เชิญค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เดี๋ยวค่ะ
ช่วย อย่านะอย่า
คุณไม่ต้องกลัวนะคะฉันคือเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะออกมาก่อนเร็ว ออกมาค่ะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ
คุณตำรวจคะคนนี้แหละค่ะที่เขาเอาสบู่ให้หนูดมแล้วหลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะ อีฟ พามันไปสน.เลย
ค่ะผู้กอง
ปล่อยนะ
ไปคุณตำรวจ
โอ๊ย คุณตำรวจ
คุณไม่เป็นไรแล้วนะคะ คราวหน้าคราวหลังเนี่ยคุณต้องระมัดระวังตัวให้มากกว่านี้นะ อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆ
ขอบคุณมากนะคะ
ไปค่ะเดี๋ยวฉันพาคุณกลับบ้าน ไปค่ะ
กลับบ้านกับกูอยู่นี้
โอ๊ย
เรา
โอ๊ยคุณเป็นใครเนี่ยปล่อยฉันนะฉันไม่รู้จักคุณอะปล่อย
ไม่รู้จักงั้นเหรอ
โอ๊ย
กลับบ้านอยู่นี้
โอ๊ยปล่อยฉันนะ คุณเป็นใครเนี่ยปล่อยฉันนะฉันไม่รู้จักคุณอะปล่อย
ไอ้นี้
โอ๊ย
นี่คุณ ทำไมต้องทำร้ายผู้หญิงด้วย
ผัวเมียเขาทะเลาะกัน แล้วมึงมายุ่งอะไรด้วย
พี่คะ พี่ช่วยฉันด้วยนะคะเขาไม่ใช่สามีของฉันค่ะ
ได้ งั้นคุณช่วยยืนยันหน่อยถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของคุณเนี่ย เบอร์โทรของภรรยาคุณอะไร และบ้านภรรยาคุณอยู่ที่ไหน ตอบไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออ ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
น้อง รีบไปขึ้นรถเร็ว
พี่คะ ขอบคุณพี่มากนะคะที่ช่วยหนูไว้ ถ้าไม่มีพี่หนูแย่แน่เลยค่ะ หนูเจอเรื่องแบบนี้หลายรอบแล้วค่ะ
น้องงั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยจะช่วยโทรแจ้งตำรวจให้นะ
ไม่ต้องโทรดีกว่าค่ะ พี่ช่วยไปส่งหนูกลับบ้านก็พอ
งั้น น้องช่วยส่งที่อยู่บ้านของน้องให้พี่ได้ไหมพี่อะจะได้ติดตั้งบน GPS ให้น้องแล้วก็พี่จะได้ไปส่งน้องถูกไง
ไม่ต้องเปิด GPS หรอกค่ะพี่เดี๋ยวหนูบอกทางพี่เอง อ๋อนี่ค่ะเดี๋ยวตรงไปอีกนิดแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ พี่หยุดรถทำไมคะ
น้อง เลิกแสดงได้แล้ว พี่รู้นะ ว่าเมื่อกี้ น้องกับผู้ชายคนนั้นอยู่แก๊งเดียวกัน
พี่พูดมั่วอะไรคะ หนูไม่เห็นเข้าใจเลย
พวกน้องแกล้งสร้างสถานการณ์ทะเลาะกันข้างถนน เพื่อที่จะให้ผู้คนผ่านมาได้เห็น คงอยากจะหาเหยื่อจาก ความน่าสงสารของผู้คนในขณะที่พี่บอกน้องว่าจะช่วยโทรแจ้งตำรวจให้ แต่น้องมีความกังวลอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็บอกพี่ว่า ไม่ต้องโทรแจ้งแล้ว <laughs> พี่ขอที่อยู่บ้านของน้อง แต่น้องกลับไม่ให้พี่ แถมน้องยังให้พี่เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปตามทางที่น้องบอก ถ้าจะให้พี่เดานะ แก๊งน้องคงมีมากกว่า2 คนใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปตามที่น้องบอก ป่านเนี้ยพี่ก็คงติดกับดักพวกน้องแล้วสินะ ฮะ ไม่ต้องเปิดประตูให้มันเสียเวลาหรอก พี่ได้ล็อกประตูไว้หมดแล้ว
ปล่อยฉันตรงรถเดี๋ยวนี้เลยนะ จะพาฉันไปไหนเนี่ย
ก็พาน้องไปส่งที่สถานีตำรวจไง